โอ
มันสะบัด้ไปสะบัดมานะมันเวียนหัว
ดอกอะไรเนี่ย
ดอกหญ้า
เต็มไปหมดเลยสวยมาก
มีอย่างเดียวหนูต้องนอนอ่ะ คือถ้าไปปลายต้องไปแบบประเภทแบบเรียกขับกินลมชมวิวจริงๆคือไปเรื่อยๆไม่เร็ว ขับอย่างเงี้ยลูกเหมือนแบบ
ว้าว
40 50ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ดอกหญ้าสวยจัง
ไอ้เงี้ยไม่ค่อยเวียน
ออดดิสจะเกิด
อีรอท
นั่นไงต้นไม้ต้นใหญ่มาก
วิวพุธจะเกิด
ฮะ
อะไรนะ
บูพิษ
ชื่ออะไรนะเออวิว
คอคอน ภาษาญี่ปุ่นนะคอคอน
ว้าวดอกหญ้าเต็มเลยแถวแถวข้างถนน
คอคอนแม่คอคอน
หัวอื้อ
เดี๋ยวจะหลุดข้างหน้าก็ถึงร้านแล้ว
หัวอื้อแล้ว อู้ดอกหญ้าเต็มเลย
ตอนไม่เสร็จหรอกเธอดูดิ
ว้าว
กว่ามันจะเคลียร์ได้ตรงทั้งที่เป็นเหว
ทุ่งดอกหญ้าชัดๆ
ต้องเป็นเขาระเบิดเหวถม
เนี่ยธรรมชาติสวยอย่างเงี้ยลูกที่พระเจ้าทรงสร้าง นี่ไงพังทลายแล้ว พระเจ้าสร้างมนุษย์ทำลาย
อุ้ย ว้าว ตรงนี้มันสวยมากเลย
พี่คิดว่าเขาคงจะตอกเข็มเพื่อสร้างตอม่อ
ทำไมดอกหญ้าแถวนี้มันเยอะจัง
เป็นป่าชนิดนึง แต่ป่าเขาจะมีป่าหลายระดับความสูง จากระดับน้ำทะเลอันนี้สูงไม่มาก
บางคนก็แพ้ดอกหญ้านะคะ
แล้วหนูล่ะ
โอ้หนูดูเถาวัลย์เนี่ย ซ้ายมือต้นไม้ใหญ่อะเถาวัลย์ใหญ่ๆ
ว้าว เถาวัลย์
สมัยเด็กๆแม่เคยเดินป่าแบบนี้แหละนี่มันยังเป็นป่าเลยแถวที่นาบ้านเราอะ
นี่ข้างๆนี้ก็มีแต่ดอกหญ้าเนี่ย
โดนถางทำเป็น ทุ่งนาหมดแล้ว ผมไม่น่าเชื่อบูบ้าจอจะเกิด
ดอกหญ้า
ฮ่า ดูโปเกเธอร์แก่งดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่เอา
อุ้ย
ดูเธอแก่แก่ก็
ต้นไม้ต้นใหญ่ด้วย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แถวนี้มีแต่ดอกหญ้า ดอกหญ้าเถื่อนมาก
วิวสวยมาก
ดอกหญ้าเถื่อน
เอาวิดีโอเกิดแทน
วีเดอร์เอาเกิดแทนจับวีเดอร์ให้ฟ้าหน่อย
อุ้ยบูบ้าโซเกินจริงด้วย
โอ
จับให้ฟ้าคนเดียวเพราะว่าฟ้ายังไม่มีบูบัส
้ไม่มีอะไร แบบ เยอะมากดอกหญ้าอยู่ทาง
ทำไมฟ้าเกิดคนเดียวอ่ะ
กลางถนน
เออของแม่ไม่เกิดกูบาปแล้ว
แถวนี้ทำไมมีแต่รถบรรทุกเนี่ย
อืม
หายแล้ว
ป้าอธิบายแล้วไม่ใช่เหรอ มันเป็นเส้นหลัก
หายไปแล้ว
ผมเรียกว่าหลักเส้นหลักเนาะ
ของการคมนาคมหรือ
ไม่เป็นเส้นหลักที่เชื่อมระหว่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานกับภาคตะวันออก หนูไปดูแผนที่เดี๋ยวป้าจะชี้ให้ดู
โลโซฟ้ามีแล้ว
โอ้ ตรงนี้ก็ดอกหญ้า
แต่ฟ้ายังไม่มีวอลโนเซน
มีแล้ว
เวโนซอร์นะ
มีเหลือร่างสาม เออใช่ใช่ร่างสาม
นั่นแหละเวโนซอร์ อีอ้วนนี้
ผาด่าแม่ไม่ได้
แม่
อะไร
ของแม่วีเดลเกิดของป้าจับพิกกี้
งั้นแม่จับพิกกี้ได้ดิโต้
จับแม่จับพิโก้ได้
ตอนนี้พิกกี้สำคัญ
เนี่ยต้น
ระวังกระทิงข้ามถนน
แล้ว
น้ำดู
โอ้โหต้น
ไอ้ต้นเนี้ยก่อน
กระทิง
ไอ้ต้นนะใช่เป็นร้อยปีมั้งเนี่ย
มันจะโตมา โอ้ใช้เวลาไม่รู้กี่ปี
ว้าว ต้นไม้
เดี๋ยวก็โดนตัดทิ้งน่าสงสาร
10 เองอ่ะ
ย้ายไม่ได้
แง่
อย่างหลายต้นเลยอ่ะ
ไม่ควรตัด
เหมือนเขาหลบอยู่นะไม่แน่ใจเขาหลบหรือเปล่าหลบไม่ได้หลบไม่ได้
ต้นนี้มันเหมือนอยู่ในซาฟารีหรือที่ไหนนั้นในเกม Minecraft อะ
ถ้าทำตอหม้อก็ติดจริงๆต้องเอาออก
เฮ้ยมีต้นไม้ต้นใหญ่มากอุ้ยรู้สึกร่มไม้ดีมาก
โอ้
ต้นไม้อะไร มันในไมโอมอะไรเนี่ย
แม่ทำไมดอกหญ้าเต็มจังเลย
ดอกเบี้ยเต็มดอกเบี้ยต่ำ
เป็นทุ่งเขาไง
ดอกหญ้าเถื่อน
ส่วนใหญ่ต้นไม้ก็จะอยู่ใกล้เคียงกัน
อุ้ยมีบ่อน้ำด้วยมีบ่อน้ำด้วย
หญ้าเถื่อนเนาะหญ้าเถื่อน หญ้าไม่ดี
เยอะอยู่
นี่บ่อน้ำเล็กๆไม่ได้เล็กหรอก
นอนหลับตายนอนหลับตายนอนหลับตายก็ได้ ได้ไปได้ยังไง
ว้าว